จะมีความสุขไหนเท่ากับความสุขทางใจของไอ้ขวัญพระเอกเพื่อนคณินอีกไหม ที่ได้แต่งงานกับบัวนางเอกเดนิสเจลินชาผู้เป็นแก้วตาดวงใจ งานนี้จัดเต็มแห่ขันหมากมาสู่ขอให้อย่างสมฐานะ มีผู้ใหญ่ทั้งสองบ้านครบ เถ้าแก่บุญพี่ตีเข้มนายโยง แม่ตองพี่น้ำฝน แก้วพริกขิง ปิ่นพอยและมาลิน้องเมย่ามาร่วมยินดี ซีนนี้เพื่อนเดนิสสู้มากเพราะอากาศสุดจะร้อน แต่ทั้งคู่และนักแสดงทุกคนก็สู้สุดใจ มาดูว่าชีวิตหลังแต่งงานจะเป็นยังไงในอีบัวกับไอ้ขวัญค่ะ
เรื่องอื่นอะคือเขาแต่งงานก็คือ happy ending ใช่ไหมก็คือแต่งงานแล้วจบแต่ของเรา
อันนี้เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นเนาะ
ใช่มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น
โอ้ย happy ครับเพราะว่าเรามั่นหมายเขาไว้อยู่แล้วนานมากแล้วตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ย
แต่งแบบจำยอมก็เลยก็จะมีความแบบว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ก็แค่ต้องแบบแซงทำแบบว่าโอเคอะไรอย่างนี้
ต่อจากนี้ไอ้ขวัญก็จะอ่อยเมียทุกวันขนาดไม่อยากแต่งยังมีหลายชุดเลยคิดดูดิ
ไม่กล้ากินข้าวเพราะว่าเราต้องแบบสวยไงชุดไทยมันก็จะมีความแบบว่าใช่ไหมคะ ไม่อยากแต่งก็คือแบบนี่จ้ะติดผมสุดๆ
คอยเชียร์ด้วยหลังจากแต่งงานแล้วเราจะชนะใจเขาได้ยังไง
ใช่เราจะแบบมีใจให้เขาเมื่อไหร่ยังไงอะไรอย่างนี้แล้วก็ดู skill การอ่อยค่ะ <laughs> ฝากด้วยค่ะ